พี่น้อง ป่า Blåbär ป่าหมาก Blåbär พี่น้อง เอ้ย ดกคักดกแน่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คักอีหลีวะ ท่านเอ้ย มาดูเอาเถิด เอาภาพนี้ต้องขยายค่ะท่าน เป็นป่าเลยท่าน เอ้ย มีแต่แนวเดียวค่ะท่าน <laughs> พูดอะ เต็มเลย เต็มเลยค่ะท่าน มาเบิ่งเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย คัก คักขนาด ป่าพี่น้อง เป็นป่า สวยงามอร่ามตาค่ะท่าน ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่มาก เด้อพี่น้อง พู้นน่ะ อุ้ย เต็มค่ะท่าน ลูกเบ้อเร่อเลย สะออนค่ะท่าน มาเด้อ ใครอยากมาเก็บนะ เอ้ย ป่า 100 กว่าไร่อะประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เดินไม่หมดหรอกวันเนี้ย มีแต่แนวเดียวท่านเด้อ ชมป่า ชมป่าบลูเบอร์รี่ บ้านสวีเดนเพิ่นเอิ้น Blåbär บ่ Blåbär พี่น้อง เอ้ย งาม แล้วมีเห็ดแท้ได้นะพี่น้องเอ้ย โอ้ คักเลยพี่น้อง คัก คักขนาด มา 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 Hej, hej.
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน ทักเพื่อนบ้าน โอ้ย เพิ่นไปแล้ว เอ้ย มีแต่ลูกตรงๆ ท่านเอ้ย ป่าบลูเบอร์รี่ ป่าหมากเล็บแมวพี่น้อง สะออนธรรมชาตินะท่านนะ ธรรมชาติสร้างมาท่าน เอ้ย มาคักมาแน่เลยพี่น้อง พุ้น เดินตามทาง <laughs> เพิ่นให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะพี่น้อง เอ้ย มุมนี่แหมพี่น้อง มุมคนย่างนี่บ่มีไผมาเบิ่งมัน <laughs> โอ้ย มันหลายอีหลีพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งเนาะ พุ้นน่ะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บ มาเก็บบลูเบอร์รี่กันนี่ท่าน เอาไปเฮ็ดน้ำผลไม้ เอาไปเฮ็ดแล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดเด้อนี่ มาคักมาแน่ โอ้ย สะออนพี่น้อง มา มา ภาพนี่แหมพี่น้อง ละเบิ่ง พุ้นน่ะ เฮ้ย พี่น้อง เจ้าเห็นคือข่อยเห็นบ่พี่น้อง ข่อยได้สะออนละบาดเนี่ย โอ้ย โอ้ย <laughs> สำบายดีพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มไปด้วยป่าค่ะท่าน โอ้ย ป๊าดติโถพี่น้อง เจ้าเห็นบ่ เห็นคือข่อยเห็นบ่พี่น้อง มีแต่บักใหญ่พุ้นน่ะ โอ้ย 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 มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บ หมู่เจ้าเห็นคือข่อยเห็นบ่ เบิ่งเด้อ ข่อยสิเฮ็ดเบิ่ง พ่อใหญ่ตามเราพี่น้อง อ๋อ โอ้ย พี่น้อง ข่อยสะออน อันกลุ่มใดเก็บขายนะ ข่อยสะออนคนมักเก็บขายพี่น้อง พู้นล่ะ เต็มไปหมด ซุมที่มักเก็บขายมาเด้อเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย มาคักมาแน่เนี่ยพี่น้อง พู้นล่ะ เอาบาดนี้ เอ้ย พู้น หลายคักหลายแน่พี่น้อง สำบายดีชาวโลก พู้นล่ะ เต็มเลยค่ะท่าน <laughs> ปีนี้หมากไม้ก็สิดกอยู่ครับพี่น้องเอ้ย พู้นล่ะ สะออนแฮง เด็ดกินก่อนพี่น้อง Vad händer? Charlie kaputt. Charlie han är sjuk.
Vill inte gå längre.
อ๋อ ว่าชอลลี่ไม่สบายค่ะท่าน เดี๋ยวเราก็ต้องได้กลับแล้ว
Ska vi ta med vatten till
คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เด้อค่ะท่าน สวัสดีค่ะ Hej då. Älskling, vilken stad som de säger sådär? Vilken namn här? ถามพ่อใหญ่ก่อน ชื่ออะไรไม่รู้ จำไม่ได้ <laughs> Linneryd.
Vi är där. Och där kanske jag hade en bit att gå.
ทิ้ง
Linneryd.
Linneryd. ชอลลี่ไม่สบายค่ะท่าน เดินไกลไม่ได้ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ท่านทุกท่านที่ติดตามชมช่องของข้าน้อยเด้อทุกท่านเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามนะคะ Tack så mycket, tack för alla, fem oss. Tack så mycket.